สวัสดีนะครับ วันนี้ลุงยาก็จะมา อาขอเลขว่านลูกไก่ทองนะครับ นี่ ที่งวดที่แล้วลุงยาขอได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ เดี๋ยวไปดู นี่นะครับ ลุงยาก็มีอยู่สองต้นนะครับกำลังงามเลย นี่นะครับ ว่านลูกไก่ทองว่านมงคลนะครับ ขนของเขาก็เป็นยาสมานแผลนะครับ เชื่อว่ามีปู่ฤาษี ดูแลรักษาบ้านใดที่มีไว้ก็จะเป็นสิริมงคลทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ ทูบก่อนเนาะ สาธุ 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 เอ่อลูก ขออันนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนู้นงวดที่แล้วที่ลุงยาป้ายไว้นะครับนี่นะครับ ก็จะเห็นเป็นเลขเก้าหนึ่ง อ่านั่นนะครับเดี๋ยวงวดนี้ลุงยามาป้ายตรงนี้นี่นะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็ลุงยาก็มอง ไม่ชัดว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้ภาพจับก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับ เพื่อนๆแคปดูเนาะว่าเลขอะไรนะครับ ลุงยามองไม่ชัดเดี๋ยวลุงยาขอทาแป้งอีกรอบเนาะ ครับ เมื่อกี้ลุงยายังเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยว ก็เป็นคล้ายๆว่าสองห้า หรือสองเจ็ด หรือสองเจ็ดห้าหรือสองสามนี่นะครับ อ่าเลขสองจะชัดมากเดี๋ยวลุงยา อ่ะนี่นะครับ เลขสองชัดมากนะครับแล้วก็ ด้านข้าง สองเจ็ดหรือ อ่ะเพื่อนๆดูเอานะครับ นี่นะครับ ก็ จุดนี้เป็น ที่ลุงยา ที่ลุงยาขอไว้เมื่องวดที่แล้วนะครับนี่นะครับเลขเขายังอยู่เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับเดี๋ยวลุงยา อยู่นิ่งๆให้ชัดๆนิดนึง ให้กล้องจับก่อนอ่านี่ครับกล้องจับแล้ว นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆนะครับงวดนี้อ่า ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยเด้อขอบคุณมากๆนะครับไปแล้ว